V O A News.
สวัสดีครับ รายการข่าวสดสายตรงจาก Voice of America ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตัน ประจำเช้าวันอังคารที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามเวลาในประเทศไทยครับ วันนี้อยู่กับผมนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคลร่วมด้วยคุณนิติการกำลังวันนำเสนอข่าวสารน่าสนใจจากทั่วโลกครับ และหัวข้อข่าวสำคัญในวันนี้ รัสเซียโจมตียูเครนรอบใหม่ สัญญาณเตือนภัยดังลั่นกรุงเคียฟ เกาหลีเหนือรัวยิงปืนใหญ่ใกล้พรมแดนเกาหลีใต้ จีนผ่อนคลายมาตรการคุมระบาดเพิ่มแต่ไร้ซึ่งสัญญาณการยุติโควิดเป็นศูนย์ ที่อิหร่าน ผู้ชุมนุมทั่วประเทศเริ่มอดอาหารประท้วง สาม วันเพื่อเรียกร้องให้รัฐบาลทำการปฏิรูป ราคาน้ำมันโลกพุ่งชั่วคราวเมื่อโอเปกไม่ปรับแผนสำหรับปริมาณการผลิต และที่สหรัฐแอริโซนาปักหมุดขุมกำลังด้านเซมิคอนดักเตอร์อเมริกัน และ Goblin Mode โหมดตะกละขี้เกียจสกปรกคือคำศัพท์แห่งปีอีกคำหนึ่ง และปิดท้ายวันนี้สหรัฐชี้การเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศเป็นภัยหนักต่อเพนกวินจักรพรรดิติดตามทั้งหมดนี้หลายประเด็นที่น่าสนใจในข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ กรุงวอชิงตันครับ ครับคุณนิติการต้องไปเริ่มกันที่สถานการณ์ที่ยูเครนรัสเซียกันเลยนะครับ
ค่ะ
รัสเซียใช้ขีปนาวุธยิงใส่ยูเครนรอบใหม่ในวันจันทร์ทำให้ประชาชนต้องเข้าสถานที่หลบภัยหลายจุดทั่วประเทศ แต่กรุงเคียฟเปิดเผยว่าระบบป้องกันทางอากาศสามารถช่วยจำกัดความเสียหายได้พอสมควรตามรายงานของรอยเตอร์ เสียงเตือนภัยจากการโจมตีทางอากาศดังสนั่นกรุงเคียฟของยูเครนและส่วนอื่นๆของประเทศ ซึ่งเจ้าหน้าที่ยูเครนกล่าวว่าเป็นการโจมตีด้วยขีปนาวุธระลอกใหม่ของรัสเซีย โฆษกกองทัพอากาศยูเครนยูริอิกแนตกล่าวว่าขีปนาวุธถูกยิงออกไปแล้ว ขณะที่แอนดรีเยอร์มักหัวหน้าคณะเจ้าหน้าที่ของสำนักประธานาธิบดียูเครนกล่าวว่าอย่ามองข้ามการเตือนภัย รอยเตอร์รายงานด้วยว่ากองทัพรัสเซียเพิ่มการเจาะจงเป้าการโจมตีบริเวณที่เป็นแหล่งพลังงานของยูเครนในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาทำให้ไฟฟ้าดับในวงกว้างหลายครั้งขณะที่รัสเซียกำลังเผชิญความยากลำบากในสนามรบอยู่ ทั้งนี้ยูเครนคาดการณ์ว่ารัสเซียจะเดินหน้าระดมยิงถล่มรอบใหม่มาหลายวันแล้ว แต่การโจมตีนั้นเกิดขึ้นในวันที่ทางการยูเครนจะยกเลิกมาตรการดับไฟฉุกเฉินที่ประกาศใช้เพราะความเสียหายจากการถูกโจมตีก่อนหน้านี้ด้วยเหตุนี้หลายพื้นที่ของยูเครนจึงตกอยู่ในสภาพไม่มีพลังงานใช้ต่อไปท่ามกลางสภาพอากาศอันหนาวเหน็บและอุณหภูมิติดลบ และในวันจันทร์ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินได้ขับรถ Mercedes-Benz ขึ้นสะพานไครเมียซึ่งเชื่อมพื้นที่ทางใต้ของรัสเซียกับคาบสมุทรไครเมียที่มอสโกผนวกไว้กับตนตั้งแต่เมื่อปีคศ สอง พันสิบสี่ สถานีโทรทัศน์ของรัสเซียเผยแพร่ภาพประธานาธิบดีปูตินพร้อมรองนายกรัฐมนตรีมารัตคนุสนันลินขณะเยือนสะพานแห่งนี้ที่ได้รับความเสียหายจากเหตุระเบิดเมื่อวันที่ แปด ตุลาคมที่ผ่านมาซึ่งรัสเซียระบุว่าเป็นฝีมือของยูเครนแต่กรุงเคียฟไม่ได้ออกมาอ้างความรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ในครั้งนั้นและระบุเพียงว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นกรรมของรัสเซียที่รุกรานตนผู้นำรัสเซียยังได้ลงมาเดินตรวจสภาพบางจุดของสะพานซึ่งยาวที่สุดในยุโรปเพื่อดูร่องรอยความเสียหายที่ยังหลงเหลืออยู่ด้วย
ค่ะไปที่กระทรวงกลาโหมอังกฤษนะคะเปิดเผยในวันจันทร์ว่ารัสเซียนั้นได้สั่งลดจำนวนเครื่องบินขับไล่ที่ส่งเข้าไปยังน่านฟ้ายูเครนอย่างมีนัยสำคัญจนน่าจะเหลือเพียงพอที่จะทำภารกิจไม่กี่สิบครั้งต่อวันเมื่อเทียบกับระดับสูงสุดที่สามร้อยครั้งต่อวันแล้วนะคะในรายงานข่าวกรองที่มีการอัปเดตล่าสุดและโพสต์ผ่านทาง Twitter กระทรวงกลาโหมอังกฤษระบุว่ารัสเซียสูญเสียอากาศยานปีกคงที่ไปแล้วกว่าหกสิบลำด้วย ทางอังกฤษให้ความเห็นว่าน่าจะเป็นผลมาจากภัยคุกคามของระบบต่อต้านอากาศยานของยูเครนที่อยู่ในระดับสูงข้อจำกัดของชั่วโมงทำการบินของเครื่องบินรัสเซียและสภาพอากาศที่เลวร้ายลงทางประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ระบุในแถลงข่าวรายวันเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาว่ายูเครนมีบางอย่างที่รัสเซียไม่มีและว่าเราปกป้องบ้านของเราไว้และนั่นเป็นแรงจูงใจที่แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่เราจะมีได้เราต่อสู้เพื่ออิสรภาพและนั่นจะยิ่งยกระดับพละกำลังต่างๆของเราอีกหลายเท่าเราปกป้องความจริงและนั่นก็ช่วยทำให้โลกทั้งโลกร่วมใจเป็นหนึ่งเดียวกับยูเครนนะคะประธานาธิบดีเซเลนสกี้ยังเรียกร้องให้ชาวยูเครนช่วยกันและกันให้ผ่านพ้นฤดูหนาวนี้ไปให้ได้พร้อมระบุว่าโปรดอย่าถามว่าคุณจะช่วยได้ไหมและอย่างไรจงเพียงแค่ช่วยทุกอย่างที่คุณทำได้ค่ะ
ครับจากยุโรปไปต่อกันที่เอเชียครับเกาหลีเหนือยิงปืนใหญ่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบครั้งใกล้พรมแดนทางน้ำด้านตะวันตกและทางทะเลด้านตะวันออกเกาหลีใต้ในบ่ายวันจันทร์ตามรายงานของสำนักข่าว เอ พี ครับกองทัพเกาหลีเหนือกล่าวว่าการยิงครั้งนี้เป็นการเตือนเกาหลีใต้ที่กำลังซ้อมยิงปืนใหญ่ที่เมืองแชวอนที่อยู่ติดชายแดนเกาหลีเหนือครับทางการเปียงยางยังได้กล่าวโทษเกาหลีใต้ด้วยว่าทำให้ความตึงเครียดระหว่างทั้งสองประเทศย่ำแย่ลงผู้บัญชาการเหล่าทัพร่วมของเกาหลีใต้กล่าวว่ากระสุนปืนใหญ่ของเกาหลีเหนือถูกยิงตกลงด้านเหนือของเขตกันชนที่ถูกกำหนดขึ้นตามความตกลงระหว่างสองเกาหลีเมื่อสี่ปีก่อนนอกจากนี้กองทัพเกาหลีใต้ได้เตือนด้วยคำพูดต่อเกาหลีเหนือหลังการรัวยิงปืนใหญ่ของเปียงยางครั้งนี้และขอให้เปียงยางทำตามความตกลงที่เกิดขึ้นดังกล่าวเพื่อลดความตึงเครียดระหว่างกันโดยในขณะนี้ยังไม่มีรายงานว่ากระสุนกระสุนตกลงในน่านน้ำของเกาหลีใต้หรือไม่นะครับ ผู้บัญชาการเหล่าทัพร่วมเกาหลีใต้กล่าวในแถลงการณ์ด้วยว่ากองทัพของตนและของสหรัฐกำลังจับตาสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและเพิ่มความแข็งแกร่งหากต้องรับมือกับเหตุฉุกเฉินก่อนหน้านี้ไม่กี่วันรัฐบาลสหรัฐเกาหลีใต้และญี่ปุ่นประกาศมาตรการหลักๆซึ่งก็คือการแสดงเชิงสัญลักษณ์ที่จะลงโทษประชาชนและองค์กรเกาหลีเหนือที่กระทำผิดกฎหมายเรื่องการสนับสนุนการเงินต่อโครงการขีปนาวุธและอาวุธนิวเคลียร์ของเกาหลีเหนือครับผู้สันทัดกรณีกล่าวว่าเกาหลีเหนือหวังว่าจะมีแต้มต่อในการเจรจาด้านเศรษฐกิจและความมั่นคงกับสหรัฐและให้สหรัฐต้องยอมรับสถานะของเกาหลีเหนือในการเป็นประเทศที่มีอาวุธนิวเคลียร์ เจ้าหน้าที่เกาหลีใต้เคยประเมินว่าเกาหลีเหนืออาจเดินเกมรุกเพิ่มด้วยการทดสอบนิวเคลียร์ในเร็วๆนี้ซึ่งจะถือเป็นครั้งแรกตั้งแต่ปีคศสองพันสิบเจ็ดมาครับ
ค่ะไปกันที่สถานการณ์โควิด สิบเก้า กันบ้างนะคะ รัฐบาลจีนเดินหน้าผ่อนคลายมาตรการเข้มงวดบางรายการเพื่อควบคุมการระบาดของโควิดเพิ่มเติมนะคะ แต่ยังไม่มีการส่งสัญญาณค่ะว่าจะยุติยุทธศาสตร์โควิดเป็นศูนย์เมื่อไหร่ ตามรายงานของ เอ พี นะคะ เมื่อวันจันทร์ผู้ที่อาศัยอยู่ในกรุงปักกิ่งและเมืองอื่นๆอีก สิบหก แห่งที่ต้องอาศัยระบบขนส่งสาธารณะได้รับอนุญาตให้ขึ้นรถประจำทางและรถไฟใต้ดินได้โดยไม่ต้องแสดงผลตรวจโควิดซึ่งเป็นลบที่ได้มาในช่วง สี่สิบแปด ชั่วโมงก่อนหน้าซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งแรกในรอบหลายเดือนค่ะ ส่วนที่เมืองกวางโจวซึ่งเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมที่ตั้งอยู่ไม่ไกลจากฮ่องกง ทางการท้องถิ่นอนุญาตให้ตลาดและธุรกิจต่างๆ กลับมาเปิดให้บริการได้อีกครั้ง ทั้งยังสั่งยกเลิกการจำกัดการเคลื่อนย้ายของผู้คนในหลายจุด เว้นแต่ในชุมชนที่พบการติดเชื้อ ซึ่งผู้ที่อาศัยในบริเวณดังกล่าว ยังต้องอยู่ภายใต้คำสั่งจำกัดการเดินทางต่อไปค่ะ และเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ รัฐบาลกรุงปักกิ่งประกาศแผนฉีดวัคซีนให้กับประชาชนหลายล้านคนที่อยู่ในวัย เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ปี ซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายที่จะทำให้ทางการยอมยกเลิกแผนจำกัดโควิดเป็นศูนย์ ซึ่งไม่อนุญาตให้คนนอกประเทศเดินทางเข้ามาในจีนได้เป็นเวลานานแล้ว ซึ่งส่งผลกระทบต่อการผลิตและการค้าโลกไม่น้อยนะคะการผ่อนคลายมาตรการต่างๆของจีนนำมาซึ่งความหวังว่ารัฐบาลจีนนั้นจะยุติมาตรการโควิดเป็นศูนย์ในเร็ววันนี้แต่ผู้เชี่ยวชาญด้านสาธารณสุขและนักเศรษฐศาสตร์ต่างเชื่อว่าการที่จะไปถึงจุดนั้นคงต้องรอถึงกลางปีหน้า หรืออาจจะไปจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นอย่างเร็วค่ะ กว่าที่จีนจะมีอัตราการฉีดวัคซีนโควิดมากพอ และโรงพยาบาลทั่วประเทศมีความพร้อมรับกับเหตุการณ์ระบาดระลอกใหม่ในอนาคตได้ สำหรับการเปลี่ยนนโยบายควบคุมการระบาดของจีนนั้นเกิดขึ้นหลังการชุมนุมประท้วงต่อต้านรัฐบาลทั่วประเทศตั้งแต่เมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้วจากความไม่พอใจมาตรการรับมือโควิดที่เข้มงวดเป็นเวลานานนะคะ และปัจจุบันค่ะจีนเป็นประเทศมหาอำนาจเพียงแห่งเดียวที่ยังพยายามจัดการการระบาดของโควิดอยู่ ขณะที่สหรัฐและประเทศอื่นๆนั้นเดินหน้าผ่อนคลายมาตรการควบคุมเพื่อให้ประชาชนกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติแล้วค่ะ
ครับและไปต่อกันที่อิหร่านครับในวันจันทร์ผู้ชุมนุมทั่วประเทศเริ่มต้นการประท้วงอดอาหารเป็นเวลาสามวันครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของแผนอารยะขัดขืนที่แผ่กระจายไปทั่วประเทศนะตั้งแต่การเสียชีวิตของมาซาอามินีสตรีวัยยี่สิบสองปีระหว่างอยู่ภายใต้การควบคุมตัวของตำรวจศีลธรรมเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาครับการประท้วงรอบนี้เรียกร้องให้เจ้าของร้านต่างๆทั่วอิหร่านปิดประตูไม่เปิดบริการตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันพุธด้วยเพื่อกดดันให้รัฐบาลกรุงเตหะรานยอมทำการปฏิรูปตัวเองสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าคลิปวิดีโอที่มีการเผยแพร่ออกมาทางสื่อสังคมออนไลน์ในวันจันทร์แสดงให้เห็นว่าร้านค้าจำนวนมากในเขตพาณิชย์ของหลายเมืองปิดร้านตามคำร้องขอของผู้ประท้วงจริงครับโดย เอ พี รายงานว่าร้านค้าประมาณหนึ่งในสามในย่านแกรนด์บาซาร์ของกรุงเตหะรานตัดสินใจปิดประตูธุรกิจชั่วคราวด้วย โคลามฮุเซนโมเซนีเอเจหัวหน้าฝ่ายตุลาการของอิหร่านออกคำสั่งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมผู้ใดก็ตามครับที่ออกมาเชิญชวนเรียกร้องให้ร้านค้าปิดร้านประท้วง การเดินหน้าประท้วงในอิหร่านนี้เกิดขึ้นขณะที่ประชาชนยังคงสับสนต่อสถานะของตำรวจศีลธรรมของประเทศครับที่ทำหน้าที่บังคับใช้กฎการแต่งกายของสตรีในประเทศเป็นหลัก วันเสาร์ที่ผ่านมาสื่อ ไอ เอส เอ็น เอ ของอิหร่านรายงานว่าโมฮัมหมัดจาฟามอนตาเซรีหัวหน้าอัยการอิหร่านกล่าวว่ารัฐบาลควรสั่งปิดหน่วยตำรวจศีลธรรมได้แล้ว แต่ในช่วงค่ำของวันอาทิตย์สื่อ อัลอารามของรัฐบาลเผยแพร่รายงานที่ระบุว่าฝ่ายตุลาการที่มอนตาเซรีสังกัดอยู่ไม่ได้มีหน้าที่ดูแลตำรวจดังกล่าวนะครับ เอ พี รายงานว่าในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาจำนวนเจ้าหน้าที่ตำรวจศีลธรรมบนท้องถนนของอิหร่านลดลงไปอย่างมากขณะที่ภาพของสตรีไม่สวมผ้าคลุมศีรษะหรือฮิญาบก็เริ่มมีให้เห็นบ่อยขึ้นด้วยนะครับ ใครทุกท่านกำลังรับฟังข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันอยู่นะครับ เข้าสู่ช่วงธุรกิจกันบ้างครับ มีข่าวมาจากสื่อสังคมออนไลน์ Facebook นะครับ Meta Platforms ในวันจันทร์ขู่ว่าจะถอดเนื้อความข่าวออกจากแพลตฟอร์มของตนถ้าหากสภาคองเกรสผ่านข้อเสนอที่ทำให้บรรดาองค์กรสื่อต่างๆ สามารถร่วมมือกันเจรจากับแพลตฟอร์มเทคโนโลยีต่างๆ เช่น Alphabet เจ้าของ Google และตัว Facebook ได้ง่ายขึ้น โดยแหล่งข่าวเปิดเผยว่าทาง สมาชิกสภาคองเกรสกำลังพิจารณาจะเพิ่มบทบัญญัติลงในกฎหมายด้านกลาโหมประจำปีนะครับเพื่อจะช่วยให้ธุรกิจสื่อของประเทศสามารถเดินหน้าธุรกิจต่อไปได้ในขณะที่ทางฝั่งของผู้โฆษกของเมตาออกมาบอกว่าถ้าหากมีการบังคับให้มีการเปิดทางเจรจาระหว่างฝ่ายของตนและฝ่ายสื่อได้ทุกอย่างก็อาจจะเลวร้ายลงได้นะครับก็ลองมาติดตามรายละเอียดของข่าวนี้ได้จากเว็บไซต์ของเรานะครับ ไปดูกันที่เรื่องของธุรกิจอาวุธกันต่อดีกว่าครับเป็นยังไงบ้างครับคุณนิติการ
ค่ะก็มีการวิจัยนะคะที่เปิดเผยว่าการขาดแคลน supply จากทั่วโลกเนื่องจากการระบาดของโควิดและความต้องการที่พุ่งสูงจากสงครามในยูเครนนั้นจะทำให้การเติบโตของธุรกิจซื้อขายอาวุธเจอกับแรงสะดุดในปีที่ผ่านมานะคะ โดยรายงานจากสถาบัน Stockholm International Peace Research Institute ที่ได้รับการเผยแพร่เมื่อวันจันทร์บอกว่า บริษัทผู้ผลิตอาวุธชั้นนำหนึ่งร้อยแห่งของโลกขายอาวุธและบริการต่างๆที่เกี่ยวข้องรวมกันเป็นมูลค่า ห้าแสนเก้าหมื่นสองพัน ล้านดอลลาร์เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะสูงกว่าปีก่อนหน้า หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะแต่ว่าอัตราการขยายตัวนี้ต่ำกว่าที่ควรจะเป็นเนื่องจากผลกระทบจากปัญหาห่วงโซ่อุปทานนะคะโดยนานเทียนนักวิจัยอาวุโสของสถาบันดังกล่าวได้เปิดเผยกับ เอ เอฟ พี ว่าผลกระทบที่ลากยาวจากการระบาดใหญ่เป็นวงกว้างเริ่มปรากฏออกมาให้เห็นในบรรดาบริษัทค้าอาวุธแล้วนะคะเขาบอกว่าภาวะติดขัดที่เกิดจากการขาดแคลนแรงงานและความลำบากในการจัดหาวัตถุดิบ ส่งผลให้ความสามารถในการผลิตระบบอาวุธและนำส่งให้ทันเวลานั้นด้อยลงและบอกได้ว่าสิ่งที่เห็นในตอนนี้คือการปรับขึ้นที่ชะลอตัวลงของตัวเลขการขายอาวุธกว่าที่หลายคนคาดหวังไว้ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ในรายงานยังระบุว่าการที่รัสเซียส่งกองทัพรุกรานยูเครนน่าจะทำให้ปัญหา supply ของอาวุธหนักหน่วงขึ้นเพราะรัสเซียคือผู้จัดหารายหลักของวัตถุดิบสำหรับการผลิตอาวุธขณะที่สงครามดังกล่าวดำเนินมากว่า เก้า เดือนและทำให้ความต้องการอาวุธพุ่งสูงขึ้นนะคะ ส่วนผู้นำธุรกิจอาวุธในตลาดโลกนั้นบริษัทสัญชาติอเมริกันยังครองตำแหน่งในแถวหน้าอยู่นะคะยอดขายทั่วโลกในปีที่แล้วคือ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ล้านดอลลาร์ขณะที่สหรัฐเป็นเพียงภูมิภาคเดียวที่ยอดขายลดลงในปีที่แล้วนะคะมีอัตราหดตัวที่ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปี สองพันยี่สิบ แต่ที่น่าสนใจคือยอดขายของบริษัทอาวุธที่มีขนาดใหญ่ที่สุด แปด แห่งของจีนนั้นปรับเพิ่มขึ้น หกจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะมาที่ยอดรวม หนึ่งแสน กับอีก เก้าพัน ล้านดอลลาร์ในปีที่แล้วค่ะคุณนพรัตน์
ครับมาดูที่ธุรกิจน้ำมันกันบ้างครับราคาน้ำมันโลกเพิ่มขึ้นสูงในช่วงเช้าวันจันทร์นะครับหลังจากกลุ่มประเทศผู้ส่งออกน้ำมันในนาม โอเปก พลัส รักษาแนวทางการผลิตปิโตรเลียมตามที่ตั้งไว้ตั้งแต่เดือนตุลาคมครับรอยเตอร์รายงานว่าในตลาดสัญญาซื้อขายล่วงหน้าน้ำมันดิบเบรนท์เพิ่มขึ้น สองจุดสองเก้า ดอลลาร์หรือ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มาที่ แปดสิบเจ็ดดอลลาร์แปดสิบหกเซนต์ต่อดอลลาร์ต่อบาร์เรลณวันณเวลา เจ็ดโมงเช้าที่ฝั่งตะวันออกของสหรัฐนะครับก่อนที่จะลดมาอยู่ที่ แปดสิบสาม ดอลลาร์ในช่วงเย็นส่วนราคาซื้อขายล่วงหน้าของน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ ดีดขึ้น สองจุดสองสี่ ดอลลาร์หรือ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ มาที่ แปดสิบสองดอลลาร์ยี่สิบสองเซนต์ต่อบาร์เรลก่อนจะลดลงเหลือ เจ็ดสิบเจ็ดดอลลาร์สามสิบสองเซนต์ในช่วงเย็นเช่นกันนะครับประเทศ โอเปก พลัส ซึ่งรวมถึงรัสเซียตัดสินใจในวันอาทิตย์ว่าจะคงระดับการผลิตที่ สอง บาร์เรล สองล้านบาร์เรลต่อ วันเอาไว้นะครับที่วางไว้ตั้งแต่เดือนตุลาคมจนถึงปีหน้าโดยการตัดสินใจของโอเปกครั้งนี้เกิดขึ้นก่อนที่น้ำมันดิบจากรัสเซียจะโดนมาตรการกดดันจากสหภาพยุโรปและการตั้งเพดานราคาจากกลุ่ม จี เจ็ด โดยมาตรการลงโทษล่าสุดจากชาติตะวันตกต่อรัสเซียที่มีผลบังคับใช้วันจันทร์นี้ก็คือการจำกัดราคาซื้อน้ำมันจากรัสเซียไว้ที่ หกสิบ ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนอกจากนั้นสหภาพยุโรปและกลุ่มประเทศ จี เจ็ด จะห้ามนำเข้าน้ำมันส่วนใหญ่จากรัสเซียด้วยครับขณะเดียวกันความต้องการน้ำมันดิบมีแนวโน้มที่เพิ่มขึ้นจากข่าวที่ว่าจีนซึ่งเป็นผู้นำเข้าอันดับหนึ่งของโลกขยายการผ่อนคลายมาตรการควบคุมโควิด สิบเก้า ในเมืองใหญ่แล้วนะครับ มาดูที่ภาคธุรกิจของสหรัฐกันบ้างครับทางสหรัฐหวังจะทวงคืนบัลลังก์ความเป็นศูนย์กลางด้านการวิจัยและผลิตชิ้นส่วนเซมิคอนดักเตอร์นะครับในช่วงที่คณะทำงานของประธานาธิบดีโจไบเดนพยายามผลักดันให้อเมริกาลดการพึ่งพาสายการผลิตจากฝั่งเอเชียซึ่งรัฐแอริโซนาก็ขานรับนโยบายดังกล่าวในการปักหมุดเป็นปักหมุดเป็นฐานการผลิตใหญ่ของอเมริกาแล้วใช่ไหมครับคุณนิติการ
ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ บริษัทเซมิคอนดักเตอร์สัญชาติไต้หวัน ที เอส เอ็ม ซี ผู้ผลิตชิปรายใหญ่ที่สุดของโลกก็ลงเสาเข็มที่โรงงานการผลิตถัดไปในบริเวณใจกลางเมืองฟีนิกซ์นะคะ และลงหลักปักฐานอนาคตในแอริโซนาในฐานะคุ้มกำลังด้านการผลิตเซมิคอนดักเตอร์ของสหรัฐนะคะ การตัดสินใจของบริษัท ที เอส เอ็ม ซี ก็มาในช่วงเวลาที่ผู้กำหนดนโยบายของสหรัฐนั้นกำลังเร่งเครื่องเต็มที่ค่ะในการกระตุ้นอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ในประเทศด้วยงบประมาณ ห้าหมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์ ผ่านกฎหมาย Chips and Science Act นะคะ ในระดับรัฐบาลท้องถิ่นต้องการสร้างงานและกระตุ้นกิจกรรมทางเศรษฐกิจนะคะ ขณะที่ผู้กำหนดนโยบายของสหรัฐนั้น ต้องการย้ายฐานการผลิตชิ้นส่วนเซมิคอนดักเตอร์มายังสหรัฐ ด้วยเหตุผลด้านเศรษฐกิจและความมั่นคงของประเทศค่ะ หนึ่งในนั้นคือมหาวิทยาลัย Arizona State University นะคะ ที่ยื่นของงบประมาณเพิ่มเติม สองพัน ล้านดอลลาร์ ซึ่งเป็นโครงการเพิ่มศักยภาพด้านไมโครอิเล็กทรอนิกส์ของกระทรวงกลาโหมสหรัฐค่ะ
We can't be reliant on a competing economic superpower for critical components in our own economic future.
ไมเคิล โคร อธิการบดีมหาวิทยาลัย Arizona State University ได้เปิดเผยกับ วี โอ เอ ว่าเราไม่สามารถพึ่งพาประเทศมหาอำนาจทางเศรษฐกิจที่กำลังขับเคี่ยวกันในเรื่ององค์ประกอบสำคัญและอนาคตทางเศรษฐกิจประเทศได้ค่ะ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาบริษัทเทคโนโลยีชั้นนำของสหรัฐพึ่งพาประเทศในฝั่งเอเชียตะวันออกในฐานะศูนย์กลางการผลิตด้านอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งมีหลากหลายเหตุผลในการปักหลักการผลิตในฝั่งเอเชียซึ่งรวมถึงต้นทุนด้วยนะคะนักการเมืองในแอริโซนาระบุว่าภายใต้กฎหมายของสหรัฐอาจช่วยชดเชยต้นทุนเพิ่มเติมราว สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในการตั้งโรงงานผลิตชิ้นส่วนเซมิคอนดักเตอร์ในสหรัฐเมื่อเทียบกับการตั้งฐานผลิตในเอเชียค่ะหน่วยงานส่งเสริมธุรกิจในแอริโซนานำโดยแซนดราวัตสันผู้บริหารสำนักงานการพาณิชย์รัฐแอริโซนาเดินทางเยือนไต้หวันเมื่อต้นปีนี้เพื่อเสนอโครงการต่างๆให้กับผู้ขายส่วนประกอบให้กับบริษัท ที เอส เอ็ม ซี ซึ่งมีอย่างน้อย หก บริษัทที่ย้ายฐานเข้ามาผลิตในแอริโซนาแล้วค่ะ
We're working with a couple of dozen other suppliers from Taiwan specifically, but we're seeing companies from all over the world
วัสันบอกว่าเรากำลังทำงาน ร่วมกับบริษัทผู้ขายส่วนประกอบหลายสิบรายจากไต้หวันและมองหาบริษัทจากทั่วทุกมุมโลกให้เข้ามาตั้งฐานการผลิตในแอริโซนาค่ะแม้ว่าบริษัทผู้ผลิตและผู้จำหน่ายส่วนประกอบจะเข้ามาจัดตั้งโรงงานในสหรัฐแต่การสร้างระบบนิเวศด้านชิปประมวลผลและครบแบบครบวงจรในสหรัฐนั้นถือเป็นเรื่องที่ท้าทายอย่างยิ่งเนื่องจากองค์ประกอบสำคัญในสายการผลิตยังคงอยู่นอกประเทศค่ะ
looking at um, establishing.
Today, whether it's packaging, uh, substrates, the other components that go into the broader ecosystem, most of that manufacturing production is occurring offshore.
คริส คามาโชจากหน่วยงาน Greater Phoenix Economic Council ให้ทัศนะกับ วี โอ เอ ว่าวันนี้การผลิตส่วนประกอบต่างๆไม่ว่าจะเป็นบรรจุภัณฑ์ฐานรองวงจรหรือองค์ประกอบสำคัญอื่นๆในระบบนิเวศด้านชิปประมวลผลยังดำเนินการอยู่ในต่างประเทศทั้งสิ้นเป้าหมายของเราคือการสร้างกระบวนการผลิตแบบครบวงจรตั้งแต่การขึ้นโรงหล่อไปจนถึงการผลิตและบรรจุชิปขั้นสูงในสหรัฐแบบทั้งหมดที่เดียวค่ะ แอริโซนาขึ้นแท่นรัฐที่มีการจ้างงานในตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับเซมิคอนดักเตอร์เป็นอันดับสี่ของประเทศนะคะตามหลังแคลิฟอร์เนีย โอเรกอน และเท็กซัสและการตัดสินใจของ ที เอส เอ็ม ซี ของไต้หวันในการมาตั้งฐานการผลิตในแอริโซนาและการขยายฐานการผลิตของบริษัท Intel ทางตอนใต้ของเมืองฟีนิกซ์ได้สร้างแรงดึงดูดใหม่ให้เข้ามาตั้งฐานและลงทุนในอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องในแอริโซนามากขึ้นตามไปด้วยอย่างล่าสุดบริษัท Edwards Vacuum ผู้ผลิตปั๊มสุญญากาศในโรงงานอุตสาหกรรมได้เข้ามาลงทุนตั้งโรงงานบนพื้นที่เกือบ สิบสอง ไร่ในแอริโซนาแล้วค่ะคุณนพรัตน์คะ
ครับขอบคุณมากครับคุณนิติการมาดูภาวะการซื้อขายหลักทรัพย์ที่ตลาดทรัพย์สหรัฐกันบ้างนะครับในวันนี้แดงยกแผงแดงหนักด้วยครับดาวโจนส์ร่วงถึง สี่ร้อยแปดสิบสอง จุดหรือ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ก่อนจะปิดที่ สามหมื่นสามพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด จุด เอส แอนด์ พี หดไป เจ็ดสิบสอง จุดหรือ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด จุด NASDAQ ลดลงเกือบ สองเปอร์เซ็นต์ ก่อนจะปิดที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสามสิบเก้า จุดครับราคาทองคำก็มีการซื้อขายลดลงหนักนะครับ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ดดอลลาร์สี่สิบเซนต์ต่อออนซ์ครับทุกท่านสามารถรับฟังหรืออ่านรายงานของเราอีกครั้งได้ทางเว็บไซต์ วี โอ เอ ไทย ดอท คอม และติดตามเราผ่าน Facebook Instagram Twitter และ YouTube VOA Thai รวมทั้งกลับไปฟังย้อนหลังได้ที่ Spotify ตลอดเวลานะครับครับมาถึงคำศัพท์ที่เขาบอกเป็นคำศัพท์ใหม่ของปีอีกแล้วใช่ไหมครับคุณนิติการ
ใช่ค่ะจัดอันดับมาเรื่อยๆนะคะพจนานุกรมออกซฟอร์ดค่ะเปิดเผยในวันจันทร์ว่าศัพท์แห่งปี สองพันยี่สิบสอง ก็คือคำว่า Goblin Mode นะคะได้รับการโหวตจากมหาชนแบบท่วมท้นเลยนะคะคำว่า Goblin Mode นะคะหมายถึงลักษณะนิสัยที่ปรนเปรอตนเองอย่างไม่ตะขิดตะขวงใจนะคะทั้งยังเกียจคร้านสกปรกตะกละแบบที่ไม่เป็นไปตามบรรทัดฐานและความคาดหวังของสังคมค่ะ ครั้งแรกที่พบการใช้คำนี้นะคะ ย้อนกลับไปค่ะ เมื่อปี สองพันเก้า หรือว่าประมาณ สิบสาม ปีที่แล้วบน Twitter นะคะ ซึ่งต่อมาค่ะในปีนี้ Goblin Mode ได้รับความนิยมจากการที่ชาวโลกกลับมาใช้ชีวิตเหมือนเดิม ในช่วงเวลาแห่งความไม่แน่นอนระหว่างการล็อกดาวน์ช่วงโควิดระบาดนะคะ ในหลายปีที่ผ่านมา ในการลงคะแนนออนไลน์ Goblin Mode ค่ะ ต้องแข่งขันกับคำว่า Metaverse และ Hashtag I Stand With ในรอบสุดท้ายด้วยนะคะ คุณนพรัตน์
ครับ
ปรากฏว่าคำว่า Goblin Mode ซึ่งไม่ค่อยเป็นที่รู้จักนอกสังคมออนไลน์ โดนใจผู้ลงคะแนนบนอินเทอร์เน็ตไป เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลย จากการลงคะแนนทั้งหมด สามแสนสี่หมื่น โหวตด้วยกันนะคะ เอ พี รายงานเพิ่มเติมว่าการเลือกคำศัพท์นี้เป็นคำศัพท์แห่งปีนั้นสะท้อนถึงโลกปัจจุบันที่ยังรู้สึกว่ามันก็ยังไม่ปกตินะ จากความปั่นป่วนช่วงโควิดระบาด และการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในพฤติกรรมมนุษย์นะคะ รวมถึงประเด็นการเมืองที่ถูกนำพาด้วยโซเชียลมีเดียนะคะและเมื่อปีที่แล้วนะคะ ขออภัยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ พจนานุกรม Merriam-Webster ยกให้คำว่า gaslighting ซึ่งหมายถึงพฤติกรรมที่บงการจิตใจหลอกลวงและบิดเบือนความจริงเป็นคำศัพท์แห่งปี สองพันยี่สิบสอง ส่วนเมื่อปีที่แล้ว พจนานุกรม Oxford ประกาศว่า wax เป็นคำย่อของคำว่าวัคซีนนั้นเป็นคำศัพท์แห่งปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ
อืมครับก็เป็นคำที่น่าสนใจมากบางคนอาจจะไปนึกถึงซีรีส์ยอดซีรีส์ยอดนิยมที่เราคุยกันถึงเป็นเป็นช่วงๆนะฮะ
อ่า ซีรีส์เกาหลีเรื่องกอบลิน
ใช่ฮะ
อุ้ยนานมาแล้วนะ
นานมากแต่ยังฝังใจอยู่นะฮะและนึกอุ้ยกลับมาฮิตอีกเหรอออกเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็ ส่งท้ายวันนี้เป็นเรื่องของสภาพภูมิอากาศแล้วก็สิ่งแวดล้อมที่เรานำเสนอกันมาตลอดนะครับเป็นเรื่องของภัยคุกคามจากภาวะโลกร้อนซึ่งมีการศึกษาโดยหน่วยงานด้านสัตว์ป่าของสหรัฐบอกว่าขณะนี้นกเพนกวินจักรพรรดิของแอนตาร์กติกากำลังถูกคุกคามหนักครับคุณนิติการเป็นเพราะว่าอย่างที่บอกการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศแล้วก็หน่วยงานองค์การประมงและสัตว์ป่าของสหรัฐก็มาเตือนแล้วว่าเพนกวินสายพันธุ์นี้กำลังตกอยู่ในภาวะอันตรายที่จะสาบสูญหรือว่าอาจจะสูญพันธุ์ไปก็ได้หากไม่มีการดำเนินการใดๆเพื่อปกป้องพวกมันคำเตือนนี้นะครับนำมาซึ่งการประกาศเรียกร้องอย่างเป็นทางการให้มีการคุ้มครองเพนกวินจักรพรรดิภายใต้กฎหมายว่าด้วยสัตว์ใกล้จะสูญพันธุ์หรือว่า
ค่ะ อืม
อี เอส เอ นะครับนกทะเลที่บินไม่ได้ชนิดนี้นะครับก็มีกำเนิดอยู่ในทวีปแอนตาร์กติกานะครับแต่ว่าหน่วยงานของสหรัฐกล่าวว่าอุณหภูมิของน้ำในมหาสมุทรที่ร้อนขึ้นซึ่งเชื่อมโยงกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศเนี่ยก็กลายเป็นภัยคุกคามต่อสภาพแวดล้อมในทะเลน้ำแข็งสำหรับนกเพนกวินที่ต้องการใช้เป็นที่ขยายพันธุ์ออกล่าอาหารแล้วก็หลบหลีกจากสิ่งมีชีวิตอื่นๆที่ล่าพวกมันนะครับมีความเห็นจากผู้อำนวยการองค์การประมงและสัตว์ป่าของสหรัฐนะครับมาธาวิลเลียมส์ระบุระบุแถลงการว่าการเพิ่มนกเพนกวินจักรพรรดิเข้าไปในรายชื่อของกฎหมาย
ค่ะ
อี เอส เอ จะบ่งชี้ถึงวิกฤตการณ์สูญพันธุ์ที่หนักขึ้นนะครับที่ส่งผลกระทบต่อสัตว์หลายสายพันธุ์ทั่วโลกแล้วก็บอกว่าการใส่นกเพนกวินจักรพรรดิเข้าไปในรายชื่อนั้นเนี่ย ก็เปรียบเสมือนกับเป็นสัญญาณเตือนว่ามีการเรียกร้องให้มีการเร่งการลงมือทำการต่างๆด้วยนะครับ
ค่ะทางหน่วยงานด้านสัตว์ป่าแห่งนี้บอกด้วยนะคะว่าการตรวจสอบครั้งใหญ่ต่อหลักฐานที่มีอยู่นั้นชี้ว่าตอนนี้นกเพนกวินไม่ได้ตกอยู่ในภาวะเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์แต่ถ้าปล่อยให้คาร์บอนยังคงเพิ่มสูงขึ้นอยู่อุณหภูมิก็จะสูงขึ้นตามไปด้วยนะคุณนพรัตน์ซึ่งนั่นจะทำให้เกิดการทำลายน้ำแข็งในทะเลมากขึ้น
ครับ อืม
แล้วอันตรายดังกล่าวก็อาจจะส่งผลให้เพนกวินจักรพรรดิสูญพันธุ์ไปในอนาคตอันใกล้นี้ด้วยนะคะ
ครับ
โดยคำประกาศของหน่วยงานนี้ค่ะเกิดขึ้นภายหลังจากที่มีคำร้องขอโดยกลุ่มสิ่งแวดล้อม Center for Biological Diversity เมื่อปี สองพันสิบเอ็ด ให้เพิ่มเพนกวินเข้าไปในรายชื่อของ อี เอส เอ นะคะ นอกจากนี้การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศยังลดอัตราการแพร่พันธุ์ในอาณานิคมของเพนกวินจักรพรรดิด้วย
อืม
อย่างเช่นบริเวณอาณานิคมฮาโลเบย์ในทะเลเวดเรลนะคะ ซึ่งเป็นอาณานิคมของเพนกวินจักรพรรดิที่ใหญ่เป็นอันดับสองของโลกเจ้าหน้าที่บอกว่าสภาพน้ำแข็งที่ไม่ย่ำแย่มาเป็นเวลาหลายปีในพื้นที่รอบอาณานิคมนั้นทำให้นกเพนกวินเกิดใหม่จมน้ำตั้งแต่ปี สองพันสิบหก
อืม
ที่ผ่านมา และการประกาศภาวะใกล้สูญพันธุ์ก็ได้รับการออกแบบมาเพื่อที่จะพัฒนาความร่วมมือระหว่างประเทศนะคะ ในความพยายามที่จะอนุรักษ์และเพิ่มความช่วยเหลือด้านการเงิน รวมถึงการกำหนดให้หน่วยงานของรัฐบาลกลางในสหรัฐดำเนินตามขั้นตอนต่างๆในการลดภัยคุกคามจากการสูญพันธุ์นี้ด้วยค่ะ
อืมครับผู้อำนวยการด้านวิทยาศาสตร์ภูมิอากาศของศูนย์ความหลากหลายทางชีวภาพในสหรัฐเชวูฟบอกกับรอยเตอร์นะครับว่าเธอมองว่าการประกาศของสหรัฐนั้นเป็นการเตือนว่าเพนกวินจักรพรรดิต้องการให้มีการดำเนินการด้านสภาพอากาศอย่างเร่งด่วนเพื่อให้พวกมันมีชีวิตอยู่รอดต่อไปได้ วูฟกล่าวต่อไปนะครับว่าการดำรงอยู่ของนกเพนกวินนั้นขึ้นอยู่กับว่ารัฐบาลสหรัฐจะดำเนินการอย่างจริงจังในตอนนี้เพื่อลดการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลที่ทำให้โลกร้อนและป้องกันความเสียหายที่อาจไม่สามารถแก้ไขกลับคืนมาได้ต่อชีวิตบนโลกหรือไม่นะครับอย่างไรก็ตามกฎหมายว่าด้วยสัตว์ใกล้จะสูญพันธุ์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ได้ชื่อว่าเป็นสิ่งที่ช่วยสัตว์หลายชนิดให้พ้นจากภาวะใกล้สูญพันธุ์นะครับเช่นหมีกริซลี่นกอินทรีหัวขาววาฬสีเทาและสัตว์อื่นๆนะครับแต่ว่าอุตสาหกรรมขุดเจาะและเหมืองแร่บางแห่งคัดค้านกฎหมายดังกล่าวซึ่งมีอำนาจสั่งหยุดโครงการพัฒนาต่างๆในพื้นที่ที่เชื่อว่ามีความจำเป็นต่อการอยู่รอดของสัตว์สายพันธุ์ต่างๆนะครับ
ค่ะ
ก็ต้องมาดูกันต่อไปว่าการผลักดันตรงนี้จะสำเร็จหรือไม่อย่างไรนะครับและทั้งหมดนี้คือข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันครับผมนพรัชชัยเฉลิมมงคลและคุณนิติการกันวันต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Voice of America, Washington. Voice of America, Washington.
สวัสดีค่ะ คุณนพรัตน์คุณนีธิการค่ะ
สวัสดีค่ะคุณธีรรัตน์
สวัสดีครับคุณธีรรัตน์
อ๋อฟังดูแล้วเนี่ยเราทุกนโยบายต้องห่วงใยทุกชีวิตถูกไหมคะไม่ใช่เฉพาะ
ใช่ครับ
ใช
มนุษย์ใช่ไหมคะสัตว์สัตว์สายพันธุ์ต่างๆก็ต้องดูแลแม้ว่าจะมีนโยบายพัฒนาอุตสาหกรรมต่างๆก็ตามถูกไหมคะ
่
ใช่ฮะ
ใช่ เป็นเรื่องที่ต้องคำนึงควบคู่กันไปนะคะ แล้วก็ในรายงานนี้ก็ชี้ชัดนะคะว่าการปล่อยคาร์บอนเนี่ยไม่ได้ส่งผลกระทบต่อชีวิตคนอย่างเดียว ชีวิตของสัตว์ที่ได้รับผลกระทบกันมายาวนานเนี่ยก็เป็นเรื่องที่น่ากังวลอีกเหมือนกันค่ะ
อืมครับคนเราจะคิดแต่ว่าตอนนี้ร้อนทนได้แต่อย่างที่บอกฮะอนาคตมันจะร้อนกว่านี้แค่ไหนแล้วสัตว์ที่ต้องการความเย็นกว่านี้จะมีโอกาสอยู่หรือเปล่าเนี่ยก็เป็นสิ่งที่หลายคนควรจะช่วยกันตระหนักนะครับ
อืม
ค่ะเพราะฉะนั้นสภาวะโลกร้อนที่เราเจอก๊าซเรือนกระจกที่มันอยู่ในชั้นบรรยากาศที่สองซึ่งเป็นชั้นบรรยากาศที่เราทราบกันดีว่าแสงอาทิตย์ผ่านลงมาได้แต่ไม่สามารถให้ความร้อนผ่านออกไปได้คือรับความร้อนมาอย่างเดียว
อืม อืม
อืม
แต่ความร้อนออกไม่ได้ทำให้อุณหภูมิของโลกสูงขึ้นนี่แหละค่ะที่จะทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงอากาศแปรปรวนที่เราต้องเผชิญอยู่ทุกวันนี้นะคะคุณนพรัตน์คุณนีธิการ
ใช่ ถูกต้องเลยครับนอกจากเรื่องของ อุณหภูมิโลกที่ไม่สามารถคลายความร้อนลงได้แล้วเคยรายงานว่ากรณีแบบ permafrost มีบางอย่างที่อยู่ใต้ดินถ้าน้ำแข็งละลายความร้อนจะเพิ่มขึ้นไปอีกคราวนี้คือนอกจากจะไม่ปล่อยความร้อนไปนอกโลกแล้วโลกเราก็ร้อนขึ้นด้วยนั้นคือถ้าอุณหภูมิเราไม่ขึ้นจะดีกว่านะครับ
ใช่
ใช่ค่ะเอาละค่ะเรื่องราวดีๆจาก วี โอ เอ วันนี้นำโดยคุณนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคลและคุณนีธิการกำลังวันนะคะขอบพระคุณทั้งสองท่านรวมถึงทีมงานด้วยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับและที่จบไปเป็นรายการจาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทย รายงานสดส่งตรงจากกรุงวอชิงตันประเทศสหรัฐ คุณผู้ฟังสามารถติดตามข่าวสารจากทั่วโลกได้ในทุกที่ทุกเวลาที่เว็บไซต์ วี โอ เอ ไทย ดอท คอม รวมถึงทุกช่องทางในโซเชียลมีเดีย Facebook YouTube Twitter และ Instagram เริ่มต้นวันด้วยการอัปเดตข่าวสารจากทั่วโลก ผ่านรายการข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทย และสุดสัปดาห์กับ วี โอ เอ ทั้งยังเรียนรู้เรื่องราวทางวัฒนธรรมและไลฟ์สไตล์ผ่านรายการภาษาอังกฤษแบบอเมริกันของเรา ติดตามความเคลื่อนไหวในประเทศสหรัฐ การเมืองอเมริกัน พร้อมเข้าใจที่มาที่ไปของเหตุการณ์สำคัญ รวมถึงข่าวต่างประเทศจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้